สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปิด Q and A ให้ทุกคนถามมาได้เลยนะ ถ้าทุกคนอยากถามอะไรเราก็ถามได้เลยนะทุกคนอย่างเช่นอายุ ชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนก็สามารถถามเราได้เลยนะ ตามสบายเลย เดี๋ยวเราจะตอบทุกคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ได้เลยนะแต่ก็มีแค่นี้แหละ แค่เป็น Q and A เท่านั้นแหละ ก็ดูคลิป Roblox ของเราไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูอย่างนี้แหละเนาะแค่นั้นแหละทุกคนดู บ๊ายบายค่ะ